การปลูกมะนาวแบบไร้ดินเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคการปลูกมะนาวที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมาก สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีทำให้มะนาวไม่เกิดโรคต่างๆ ไม่เกิดอาการจากน้ำขังสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะผสมวัสดุปลูกก่อนตัวนี้เราจะใช้สี่ส่วน จากนั้นก็ใช้ขี้วัวหมักอีกหนึ่งส่วน หลังจากที่เราผสมกันเต็มเข่งแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมหลุมก่อนที่จะแกะถุงแล้วก็ต้นมะนาวมาเทียบก่อน วัสดุปลูกให้อยู่เสมอกับดินเดิมในถุงเพาะชำขั้นตอนการแกะนะครับ พยายามอย่าให้ดินเดิมแตกค่อยๆวางลงไป จากนั้นให้เราใช้มือกดวัสดุปลูก ถ้าเกิดวัสดุปลูกมีการยุบตัวลงไปเราก็ผสมแล้วก็เอามาใส่ใหม่ให้เต็ม ผูกต้นมะนาวกับวัสดุในการยึดเพื่อเป็นการไม่ให้ต้นมะนาวเนี่ยโยก ต่อจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำการดูแลรักษาก็คือเราสามารถที่จะให้น้ำได้ทุกวันวันละหนึ่งครั้ง หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์ก็จะมีการฟื้นตัวแล้วก็มีการแตกรากใหม่ ซึ่งการแตกรากใหม่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้จากการแตกยอดใหม่มาด้วย ส่วนที่เป็นดอกก็จะเริ่มแตกออกมาแล้ว เริ่มติดผลขนาดเล็ก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการตัดปัญหาเรื่องดินแน่น ดินอุ้มน้ำจนเกินไป และยังเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้ต้นมะนาวนำไปใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตได้ด้วย เทคนิคการปลูกมะนาวไร้ดินเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกมะนาวไร้ดิน การปลูกมะนาวเราสามารถที่จะปลูกได้หลายวิธี ซึ่งการปลูกมะนาวแบบไร้ดินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมและเป็นประโยชน์อย่างมากในการปลูกมะนาวทำให้ต้นมะนาวมีการเจริญเติบโตที่ดีและให้ผลผลิตที่ดี ซึ่งวันนี้เราก็จะนำเอาเทคนิคนี้มานำเสนอ โดยเราจะปลูกมะนาวไร้ดินในเข่ง สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ สิ่งแรกก็คือวัสดุปลูก ซึ่งวันนี้เราจะใช้เข่งขนาด สิบห้า นิ้ว กิ่งพันธุ์มะนาวเป็นกิ่งตอนนะครับ เลือกเอาต้นที่มีความสมบูรณ์ มีความแข็งแรงปลอดโรค วัสดุที่ใช้ในการปลูกก็จะมีพวกใบไม้หมัก ขี้วัวหมัก น้ำกับบัวรดน้ำเอาไว้รดหลังจากที่เราปลูก เชือก แล้วก็มีไม้สุดท้ายเลยก็จะมีคัตเตอร์นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะผสมวัสดุปลูกก่อน สามารถที่จะใช้เศษอินทรีย์วัตถุต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษฟางข้าว เศษหญ้าแห้ง พวกนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นใบไม้แห้ง ตัวนี้เราจะใช้สี่ส่วน จากนั้นก็ใช้ขี้วัวหมักอีกหนึ่งส่วน ถ้าเกิดไม่มีเราก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่นได้ หลังจากที่เรานำมาแล้วเราก็ผสมกันนะครับคลุกให้เข้ากันก่อน แล้วก็เราจะผสมอีกรอบหนึ่งให้มันเต็มเข่ง หลังจากที่เราผสมกันเต็มเข่งแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมหลุมก่อนที่จะแกะถุงแล้วก็ต้นมะนาวมาเทียบก่อน วัสดุปลูกให้อยู่เสมอกับดินเดิมในถุงเพาะชำ เมื่อเราเทียบดินเดิมเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะแกะถุงได้เลย เราจะใช้คัตเตอร์กรีดก่อน ขั้นตอนการแกะนะครับ พยายามอย่าให้ดินเดิมแตก ถ้าเกิดดินเดิมแตกเนี่ย เขาจะฟื้นตัวค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็ค่อยๆวางลงไป พยายามให้ต้นมะนาวเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางของเข่งที่เราจะปลูก หรือถ้าเป็นภาชนะอุปกรณ์ปลูกอย่างอื่นเราก็ทำเช่นเดียวกัน จากนั้นให้เราใช้มือกดวัสดุปลูก ให้กดเข้ามาหาต้นมะนาว อย่ากดลงไปด้านล่างเลย เพราะว่าจะทำให้รากของต้นมะนาวเนี่ยขาดถ้าเกิดวัสดุปลูกมีการยุบตัวลงไปเราก็ผสมแล้วก็เอามาใส่ใหม่ให้เต็ม ต่อจากนั้นให้เราทำการผูกต้นมะนาวกับวัสดุในการยึด ซึ่งเราจะผูกให้แน่นเลย เพื่อเป็นการไม่ให้ต้นมะนาวเนี่ยโยก แล้วก็ไม่ให้ต้นมะนาวทรุดลงไปตามอินทรีย์วัตถุที่เราใช้ปลูก หลังจากที่เขาเกิดการย่อยสลายแล้วนะครับ อินทรีย์วัตถุต่างๆจะยุบตัวลงไป เราควรที่จะยึดต้นมะนาวให้ดีก่อน จากนั้นเราก็จะผูกเชือกกับไม้ที่ยึดต้นมะนาวกับอุปกรณ์ในการปลูกของเรา หลังจากที่เราผูกไปแล้วนะครับ ไม้เราสามารถที่จะถอดออกได้ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วต้นมะนาวฟื้นตัวได้ดีแล้ว เราค่อยถอดออก ต่อจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำ วิธีการดูแลรักษาก็คือเราสามารถที่จะให้น้ำได้ทุกวันวันละหนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ แล้วก็ดูแลรักษาในเรื่องของพวกแมลงศัตรูของพวกมะนาว ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอน พวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง ต้นมะนาวสามารถที่จะฟื้นตัวแล้วก็รับธาตุอาหารต่างๆได้ไม่เกินหนึ่งเดือน นี่จะเป็นตัวอย่างของการปลูกมะนาวไร้ดิน หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์ก็จะมีการฟื้นตัวแล้วก็มีการแตกรากใหม่ ซึ่งการแตกรากใหม่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้จากการแตกยอดใหม่มาด้วย ปกติแล้วต้นไม้จะแตกรากกับยอดพร้อมกัน ส่วนที่เป็นดอกก็จะเริ่มแตกออกมาแล้ว เริ่มติดผลขนาดเล็กตัววัสดุปลูกเนี่ยจะมีการยุบตัวค่อนข้างที่จะเร็ว เมื่อมีการยุบตัวเราจะต้องหาวัสดุปลูกมาใส่เพิ่มเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วเราก็ควรที่จะเติมให้เหมาะสม สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ การปลูกมะนาวแบบไร้ดินเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคการปลูกมะนาวที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างธาตุอาหารให้กับต้นมะนาว ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการตัดปัญหาเรื่องดินแน่น ดินอุ้มน้ำจนเกินไป สามารถที่จะระบายน้ำได้ดี ทำให้มะนาวไม่เกิดโรคต่างๆ ไม่เกิดอาการจากน้ำขัง และยังเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้ต้นมะนาวนำไปใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตได้ด้วย หลังจากที่เกิดการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุหรือวัสดุที่เรานำมาปลูกซึ่งมันจะทำให้มะนาวเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เป็นการสร้างจุลินทรีย์ให้เกิดขึ้นภายในวัสดุปลูกนำไปทำเป็นมะนาวนอกฤดูได้ง่าย นำไปประยุกต์ในการปลูกมะนาวกับอุปกรณ์ในการปลูกชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นพวกวงบ่อซีเมนต์เป็นพวกถังต่างๆ หรือจะเป็นกระถางก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำได้ง่ายน้ำหนักเบาด้วย ซึ่งมันจะง่ายต่อการทำเป็นมะนาวอินทรีย์เอาไว้รับประทานเอง เป็นการช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่าย เทคนิคการปลูกมะนาวไร้ดินเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ